ส่งงานครับกับ Ford T6 นะครับผมนี่เป็น Ford ตัวปี 2014 นะครับ สวยงามครับกับจอ AS 2K นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นขนาด 12.95 นิ้วหรือ 13 นิ้วนะครับลูกค้าบอกว่าอยากได้ใหญ่ๆเต็มๆแล้วก็อยากได้สเปคที่สูงๆแรงเร็วๆแรงๆและเสียงดีๆครับก็เป็นตัวนี้เลยครับเป็นจอ fix นะครับไม่ใช่จอหมุนนะแต่ว่าเป็นขนาด 12.95 นิ้วนะครับจริงๆเรามีลูกค้าให้ลูกค้าเลือกเยอะครับลูกค้ามาเลือกหลายหลายแบบเลยมีทั้ง 9 นิ้วแบบนี้แล้วก็มี จอ 12 นิ้วแบบแนวตั้งก็มีครับ แล้วก็มีพวก 13 15 ก็มีครับแต่ลูกค้าเลือกเป็นตัวนี้ลูกค้าชอบตัวนี้ครับ ก็จัดไปครับตัวนี้ เป็นรุ่น AS 2K นะครับความละเอียดหน้าจอที่ 2000x2 ครับระบบเสียงครับเป็นบอร์ดตัวใหม่ล่าสุดระบบเสียงเป็น DTS DSP นะครับระบบเสียงค่อนข้างที่จะดีมากๆครับเสียงใสแจ๋วแล้วก็ดังมากครับอันนี้เป็นลำโพงเดิมนะครับ เบสแน่นๆเลยครับ ปรับเสียงได้เยอะมากครับตัวนี้ละเอียดสูงเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมลูกค้าเพิ่มเติมกล้องรอบคันระบบ 3D 4 ตัวแบบนี้นะครับนี่เล่นกล้องแบบนี้ได้เลยครับเร็วๆแรงๆแล้วก็จับคู่กับกล้องโซนี่นะครับ เป็นโซนี่ตัวชัดที่สุดแล้วของเรานะครับเป็นเบอร์ 30726028 เป็นตัว 1080p นะครับ แล้วก็เป็นเลนกว้างนะครับก็คือมองเนี่ยครับชัดมากครับละเอียดมากครับถ้าดูของจริงอ่ะ ภาพชัดคมกริบเลยนะครับ เล่นกล้องแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ เลือกเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ เล่นแบบ 2D หรือ 3D ก็ได้นะครับตัวนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามYouTube นะครับเล่น2หน้าจอ แอปต่างๆลงให้ครบพร้อมใช้งานครับ Apple CarPlay ไร้สายนะครับผมASP นะครับ Netflix นะครับมีให้ครบแผนที่มีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับตัวแผนที่นะครับ ก็กดผิดเนี่ย ไหน แผนที่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ ออฟไลน์นะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้เน็ตก็สามารถนำทางได้นะครับคุณไม่ต้องเชื่อมต่อเน็ตเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่เป็นภาพ 3D แบบนี้เลยนะครับถ้าอยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุงหรือว่าเขตในเมืองนะครับ แผนที่จะเป็นแบบ 3D แบบสวยงามมากครับเดี๋ยวให้ดู สมมติว่าอยู่สมมติดูกรุงเทพจะเป็นสีเทาๆแบบนี้ครับถ้าเป็นสีเทาแบบจะเป็นตึกนะครับ ก็คืออยู่เขตในเมืองนะครับ นี่เห็นไหมครับจะเป็นภาพ 3D สวยงามครับ ตัวนี้ผมก็ใช้อยู่นะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้คือเราลงแถมให้ลูกค้าฟรีๆเลยครับตัวนี้ครับลูกค้าไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มปกติไปหาโหลดในที่ Play Store จะไม่มีนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเป็นแอปที่ซื้อมาลงให้ลูกค้านะครับ เราก็ลงให้ลูกค้าพร้อมใช้งานไปเลยครับ YouTube มีทั้งตัวธรรมดาและตัวพรีเมียมนะครับ แอปต่างๆให้ครบมี Play Store ลูกค้าสามารถโหลดแอปต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับผม เล่น2หน้าจอกลางคืนปิดหน้าจอเล่นได้นะครับ เสียงเล่นอยู่ปกติเลยนะครับผม ตัวกล้องหลังนะครับตัวกล้องนะครับมีกราฟิกตัว ประตูนะครับตัวนี้จะเป็นระบบ CAN bus ของ Ford นะครับ สมมติเราเปิดประตูขวานี่ประตูขวาก็เปิดตามเลยนะครับไงครับสวยงามนะครับผมเข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่เพลงไม่ตัดนะครับเพลงเล่นอยู่ปกติเลยนะครับผม นี่ก็เป็นรถสายแคมปิ้งนะครับก็ช่วยในการขับขี่ได้เยอะเลยลูกค้าชอบใหญ่ๆแบบว่าลูกค้าชอบดูหนังนะครับบนรถนะครับผม ใหญ่ๆนะครับภาพชัดๆนะครับนี่ ครับ แล้วก็รองรับทั้งซิมการ์ดนะครับแล้วก็ USB สามารถใส่ได้นะครับซิมก็ USB ได้ทั้ง3ชุดเลยชาร์จแบตใส่ USB ฟังเพลงได้หมดเลยนะครับ นี่ครับภาพใหญ่ครับสวยๆเลยนะครับแอร์ก็อาจจะบังนิดนึงครับแต่ว่าลูกค้าโอเคลองให้ดูลูกค้าจะอยากได้แบบนี้ครับก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผม โอเคครับผมส่งงานกับ Ford นะครับสนใจก็สอบถามได้นะครับ บอกเลยว่าเสียงดีโคตรดีครับเนี่ยเปิดแค่7แค่8เองนะครับ เปิดแค่นิดเดียวเองครับเสียงดีมากนะครับ ภาพก็ชัดมากครับ เดี๋ยวไปดูตำแหน่งกล้องกันดีกว่าครับ ให้ดูตำแหน่งกล้องครับติดตรงไหนบ้างนะครับคันนี้ นี่ก็จะมีติดตรงกระจกนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับตรงนี้แล้วก็ด้านหน้าลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้ามานะครับก็ติดให้ตรงนี้เลยนะครับด้านหน้า แล้วก็มีด้านหลังนะครับ ด้านหลังอยู่ในโลโก้เดิมลูกค้ามีโลโก้เดิมมานะครับ อยู่ในตำแหน่งเดิมเลยนะครับผมโอเคสวยงามครับส่งงานครับกับ Ford สนใจจอระบบสตาร์ทก็สอบถามได้นะครับผมร้านA-SOUND SHOP โคราชครับสวัสดีครับ